เราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของรายการ ดีแลนกับโอมาครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์เท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเจอกับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามอายุยี่สิบสามต่ออายุยี่สิบแปดครับห้าไฟต์ชนะสามแพ้สองนะครับดีแลนส่วนโอมาครับสิบไฟต์ชนะเจ็ดแพ้สองเสมอหนึ่งครับ อ่า แคนาดากับโมร็อกโกครับ โอ้วันนี้นี่ต้องบอก Patong Fight Night นี่พลิก มโหฬารมวยสนุกครับอือหือ
นะก็ต้องบอกแล้วครับ มองยังไงก็ได้ มองให้เหมือนกรรมการ
อ่ามวยสนุกพลิกล็อกได้เสียแล้วครับ
<laughs>
แพ้ชนะผมเตือนทุกครั้งว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับ
ถูกต้องครับอ่ามองให้เป็นกีฬาครับ
อ่า อ่า
มองมวยให้เป็นกีฬา
แล้วมองให้ละเอียดนะครับ
อืม
เพราะอย่างคู่น้องแอนเนี่ย
อืม
ยกหนึ่งนี่ก็น้องๆนับนะน้องๆนับนะใช่ไหม
เมานะ อ่าเมา ยกสองก็เมานะ
ยกสองก็เมานะเอายกสาม
อ่าผัดกันได้ผัดกันโดน
ผัดกันได้ผัดกันโดนแต่โอเคให้มวยเข่าอาการดีกว่าใช่ไหมยกสี่ก็มวยเข่าอาการดีกว่า
อ่า อ่า อ่า
แต่ยกห้าเนี่ย
อ่า
อ่าเขาได้นะ
ถูกต้องครับ
นะครับ
ก็มองไงก็ได้ครับ มองให้เหมือนกรรมการผมว่าอย่างนี้นะ
ครับ แล้วอาการมวยของต้องต้องยอมรับว่าวันนี้นี่
อ่า
ทางฝั่งของ
โอมาโช
โอนมาโชนี่มาแข็งแรงนะ
อืม
คือคือพอโดนวงในนี่โดนจริง เหลี่ยมมวยเป็นรองจริงแต่ แต่เวลาออกมานี่แกก็ได้ต่อยหมัดได้แข็งแรง
ใช่แกมีลูกแข็งแรงครับ
อ่า
อ่ะมาดูคู่นี้กันต่อครับ
คือถ้าจัดมวยแล้วไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อืม
ไม่ใช่โปรโมเตอร์ที่ดีนะ ถ้าจัดมวยแล้วพอมวยจบห้ายกเนี่ยพอก็ตัดสินปั๊บเนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานี่คือสุดยอดโปรโมเตอร์
<laughs> อืม อ่า โอเคครับอ่า
อ้าวจริงๆนะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
วิธีการ วิธีการทำมวย คือคุณจัดมวยได้สนุกไง
อ่าครับผม อ่ามา
ยิ่งยิ่งมีคอมเมนต์เข้ามานะยิ่ง ไม่ต้องไปตกใจเรื่องคอมเมนต์เอฟ
อืมอืมอืม
นะครับ
อ่าวันนี้วันนี้ภูเก็ตแคมป์
อ่า
คว้าไปแล้วสองแชมป์พี่อ้น
อ่าคนนี้ก็มาจาก
อ่าภูเก็ตแคมป์
ภูเก็ตแคมป์มวยไทยเหมือนกันครับโอ้โหคุณภาพคับแก้วเลยครับ
อืม
อ่าแต่นี่บางเทาครับ
อ่าอาจารย์วัดอาจารย์วัด
อืม โอ้โหเป็นมีคาถาเหมือนกันนะครับ
ก็บอกแล้วแกเคยชัยภูมิ
เขยชัยภูมิ
ผมถามว่าอ่านแกชอบอะไรแกบอกแกผมชอบส้มตำ
<laughs> แน่นอนครับ
โอ้โห
อ่ะ
และทีมงานนี่หลายคนนะมาอยู่เมื่อเห็นเมื่อกี้นี่ดาโตะดาโตะ
อ่า อ๋อดาโตวีวี
ดาโตะอะไรนะ
พี พี ยิม
อ่าใช่ครับอืม
เจอดาโต
อ่าประเภทขุนเขาสูงยาวเหรอ หลายคน อ่าครับมาดูครับ Dylan Gearing ครับแคนาดา วันนี้แคนาดาเยอะนะ
อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ประกาศเนี่ยโอ้โหเสียงของทางด้านโมร็อกโก
โอ้
คือโซนอาหรับเนี่ยกระหึ่มอยู่แล้วครับ
อ่า
โอมาครับโอมาเอลโมราเบส
หุ่นแกดีเหลือเกินครับโอมาดูครับ
ผมชอบเวลานักชกต่างชาติชกดูกล้ามเนื้อแต่ละคนนี่ เขาลีนนะพี่วันนะ
ใช่ครับ วันนี้ยังติดใจเจ้าไทเลอร์อยู่เลยว่าโอ้โหรูปร่างแกดีจริง
เสียเปรียบรูปร่างนะถ้าพูดถึง
เสียเปรียบครับ
แต่ว่าเกร็งทั่วแผ่นเลย
คือเนื้อตัวนี่ลีนครับ มีแต่กล้ามเนื้อนะครับโอ้โหทิ้งหมัดหนึ่งสองครับโอมา ดีแลน โอมาลงล่าง โอมาได้ลอยกว่านิดๆแหละครับ แล้วพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับ นักชกจากโมร็อกโก พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเอฟดูครับ
ดูดุดันเลยครับ โอ้โห แม่คู่นี้นี่ ใส่กันแบบนี้ครับ ดูน่าจะไม่ครบยกนะพี่วันนะ
โอ้โหเกมสั้นหรือเกมยาวครับ โอ้โหเอาเอาเจอท้องครับแม่แข้งซ้ายเมื่อกี้ครับ
นี่เห็นแล้วก็เห็นไหมวิจารณ์ไม่ผิดครับ
แม่โดนแข้งซ้ายแล้วเอา แขนมากันเนี่ย ผมดูว่าอาการแกจุกครับ
แล้วโอ้โหครับมีอาการให้เห็นเลยครับรอดไม่รอดครับ ต้องบอกว่ารอดไม่รอดครับ
ขยับเข้าหาเลยครับโอมา เสียบด้วยเข่าขวา พยายามจะโต้เหมือนกันครับดีแลน โอมาเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับ ขยับมา
นี่ครับ แกพยายามจะเดินเดินขู่เลยครับ
โอ้แล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาแล้วตวัดแข้งขวา โอ้ทิ้งด้วยหมัดครับ แกไม่รู้นะครับว่าเมื่อกี้นี่ลง
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ กรรมการยังไม่นับแกนึกว่านับไปแล้ววิ่งกลับบ้านแล้วครับ อ้าว มามายังมีเวลาครับ
โอ้โหขยับเข้าหาแล้วครับโอมา แทงหมัดยับซ้าย แล้วขวางหน้าตีด้วยเข่าขวาครับตีด้วยเข่าขวา แม่แกไม่ย้ำทางซี่โครงด้านขวาของดีแลนนะครับ
หมดยกพักก่อนครับ
คู่หน้านี่พลาดไม่ได้นะ เจ้าพรหมลิขิตชอเมืองภูเก็ตกับเพชรสยามสิทธิ์ออดน้อย
อืม
อของคุณชายภูเก็ต
อ่าตัวนี้พันดุนะ
อ่า
<laughs> ชกมาไม่กี่ครั้งเนี่ย
นี่ครับแข้งซ้ายดอกนี้แหละครับ โอ้โหแล้วจุกเลยครับเห็นไหมครับ อ่า
ตามด้วยศอกซ้าย
อือหือ
และก็แม่เหวี่ยงครับ
เกี่ยวเลยนี่ครับโอ้โหยัดด้วยแข้งซ้ายดูครับแกเอาการลงมาเลยครับอือหือแล้วปักด้วยศอกซ้ายนะครับ แล้วเททิ้ง อือหือ โอ้แล้วโหนกแก้มทางด้านขวานี่ก็บวมปูดครับ
นี่ชุดนี้ครับชุดนี้แกนึกว่าจบไปแล้วนะครับชุดนี้นี่
อืม
แม่นี่แกวิ่งกลับเลยครับ
อ่า อ่า
โอ้หน้าตาไม่ดีเลยครับ หน้าตาเป็น งานช้างเลยครับดีเล่นครับ
ฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าชมมวยมันๆป่าตองไฟท์ไนท์แล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้ยังมีป่าตองคอมแบทครับ
มาป่าตองคอมแบทครับดูเพชรบำเหน็จครับต่อย kickboxing กับ อักรัมดูชิบิครับและก็สิงห์ปฏิพีสิทธิ์เจปอครับเจวัสเคโนเนียนจากเลบานอน นี่คู่มวย
โอ้มันๆเต็มรายการครับ
มันๆครับ
พบกันที่สนามมวยป่าตองนะครับสามทุ่มตรงเป็นต้นไปครับวันอาทิตย์นี้นะครับ
ช่อง Petchnumnoi Official ครับ
ป่า ป่าตองคอมแบทครับอ้าวเกี่ยวแล้วเททิ้งเลยครับดีแลน อ่า
เสียงกรี๊ดฮือฮาครับใครๆก็เชียร์ท่านรองครับ
อืม
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
อ่า
ชอบกับมวยที่ว่าเป็นรอง
เป็นรอง
คือให้กำลังใจนะครับ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับโอมาขยับมาพยายามกระแทก หมัดแย็บครับแต่เจอลูกถีบของดีแลนแหละครับ พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้ยสลับใบหน้าแล้วนี่ครับป้าดีแลนพยายามจะสวนด้วยศอกคืนเหมือนกัน อ่า โอ้จังหวะ กระแทกหมัดแย็บนี่แกทำได้ดีครับโอมา
นี่แหละครับแม่มีหลอกมีถีบมีหลอกมีถีบครับอืม พยายามจะคืนด้วยแข้งครับ
โอ้โหจังหวะฉอกศอกนี่ฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ
แม่ศอกทีเดียวนี่พี่อ้นไปฉอกเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> อ้าวนี่
เฉาะเลยครับเฉาะแล้วครับดูครับโอ้โห เออ
อ่าศอกขวาของแกครับ
อืม
น่ก็บอกขอเลือดหน่อยนะขอเลือดหน่อยสั่งลาบไปแล้วครับสั่งลาบไปแล้วครับขอเลือดหน่อย
อืม โอ้โห วงนอกนี่มีลูกกระแทกหมัดเย็บซ้ายนะครับโอ้เจอหมัดขวาคืนเหมือนกันครับอ่าเราคืนด้วยหมัดขวาได้ครับโอมา อ่าดิแลนก็ยังมีดีพอตัวเหมือนกันครับโดยเฉพาะหมัดขวานะครับ
เอาละครับเขาบอกว่าไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะแล้วครับอืมนี่ครับ อ่าพยายามจะโต้พยายามจะเถียงเหมือนกันดีเล่น
โอ้โหแต่โหนกแก้มทางด้านขวานี่บวมเป่งนะครับ แม้ว่าไม่แตกนี่น่าจะปรีครับโอ้โหโอ้ย้
โอ ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว โอ้โหโดนครับศอกขวาเมื่อกี้
ตามด้วยเขา ตามด้วยเขาลอยพี่อ้นโอ้โหชุดนี้ ไหวไม่ไหวครับและก็แตกด้วยครับ
โอ้แตกครับ
บอกแล้วลาบสั่งไว้แล้วครับรอเลือดอย่างเดียว
โอ้แต่ใจแก โอ้โหใจแกสุดยอดครับ อ่า โอมา พยายามจะเก็บไว้ได้แล้วกระแทกหมัดยับซ้าย
โอ้ยกแล้วนับแล้วพี่อ้น
โอ้โห แล้วแตกด้วยนะครับดูครับ
อืม
อ่า โอมาพยายามจะเก็บแล้วครับดูครับพยายามจะออกอาวุธละเอียดแล้วครับ อ่าดีแลน อือหือยืนด้วยหัวใจจริงๆครับ
น่าต้องบอกว่าใจเพชรเลยครับโดนสองนับนี่
อือหือ อือหือ
อื ม อ่าก็พยายามจะเสี่ยงหมัดนะ โอ้โห
อือหือ หมดยกครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับนี่ศอกขวาครับ อือของขวางจากโมร็อกโกครับศอกขวา นี่ครับงัดเลยครับอัพเอเบิลครับแล้วก็
โอ้โห
ศอกขวาครับจามเข้าไปครับโอ้แล้วก็แย่แล้วครับ อืมแล้วก็นี่ครับกระโดดเข้าลอยอู้ย
โอ้ย
เต็มหน้าเลยครับอืม โอ้โหใส่สูทนั่งเบนซ์เลยครับชุดนี้ครับ
โอ้โห อย่าถาม
สองแผลเลยนะ
อย่าถามแกนะถามนี่แกสู้
โอ้สองแผลเปลือกตา
เปลือกตาด้วยดูครับโหนกแก้มด้วยแล้วก็เลือด
โหนกแก้มแล้วก็จมูก
เลือดกำเดาด้วยครับโอ้โห
นี่นะครับใจเพชรจริงๆครับ
อือหือ ยกที่สามครับ ดีแลนจากแคนาดานะครับเจอกับโอมาจากโมร็อกโก จังหวะวางซ้ายพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาครับดีแลน
โอ้โห มา โอ้โหครับ ต้องบอกว่างานนี้ มันงานช้างเลยนะ
<laughs> โอ้โห
ไม่ใหญ่แน่นะวิอ้าวบอก โอ้โหครับเลือดมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
ยกหนึ่งหนึ่งนับยกสองหนึ่งนับครับ เอายังไงครับดีแลน
โอ้แต่ใจแก ต้องบอกว่า หัวใจใหญ่กว่าตับเลยครับ หลวมไม่ได้ครับหลวมแล้วโดนนะครับ
อาวุธเยอะเหลือเกินครับโดยเฉพาะศอกครับคมกริบเลยกรรมการบอกมา ให้แพทย์สนามดูก่อนครับ
อืม โอ้โห คือแพทย์เขาจะรู้นะครับ
เพชรเซโนเลยครับบอกไม่ไหว
ครับ คือแพทย์เขาจะรู้ก็ต้อง save นักมวยนะครับ
สองสามแผลเลย
เป็นโอมานะครับเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ดูครับนี่ครับจังหวะวางซ้าย อ่าดีแลนนี่หัวใจแกเกินร้อยครับพยายามจะสู้ครับเจอศอกขวาอีกแล้วครับ อ่าหลวมไม่ได้ครับ โอ้หน้าตานี่เละเลยครับ อ่า อืม
By the way of